อันนี้คืออะไรอ่ะ บัญชีนำจ่าย EMS เนี่ย ไปรษณีย์ ของมาจากต่างประเทศ ประเมินราคามา 9,500 เนี่ย ภาษี 1,682 บาท กันดั้มแน่เลย ไปเลยดีกว่าไหม ไปรับได้เลยปะอันนี้ไปจ่ายแล้วไปรับได้เลยปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะพี่หนุ่นอันนี้ไปจ่ายแล้วรับได้เลยปะ เราต้องไปจ่ายภาษีเหรอ เสียภาษีเหรอ
ของนอกเหรอ
เดี๋ยวนี้เล่นของนอก
ไปดิ
<laughs> ปวดขี้
ปวดขี้อะไรนี่มันบ่ายโมงจะบ่ายสองอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไม่ทัน
ไปเดี๋ยวไปขี้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปรษณีย์กันจะรู้ว่ามันคืออีหยัง น่าจะกล่องใหญ่นะ ราคาก็ไม่ธรรมดานะ เก็บตัวตลอดเลยนะ หาเรื่องตลอดนะ เรียบร้อยเรียบร้อยมานี่มานี่มานี่กล่องเบ้อเร่อเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องพูดนิดหนึ่งว่าไปรษณีย์ไทยนี่แม่งเป็นอะไรที่
ยุ่งยากนิดนึง
โคตรยุ่งยากโคตรน่าเบื่อเลยคือ
ยุ่งยากนิดนึง
ให้ไปที่นู่นทีที่นี่ทีคือเข้าใจเลยว่าขนส่งเอกชนแม่งเจริญไวเพราะอะไรนะครับผมแต่คือว่าก็ไม่ว่าคือมันเป็นเรื่องของกฎระเบียบก็ไม่เป็นไรอันเนี้ย เสียภาษีเรียบร้อยแล้วกล่องเบ้อเร่อเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูที่ออฟฟิศดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไรแต่คือกันดั้มแน่ๆ
เอางี้ดู รถก่อนแล้วจะเอากลับไงน่ะ รถจะพอไหม
สึกเอาคันนี้มา
โอเคเดี๋ยวก็ไปดูที่ร้านกัน
มาแล้ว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 นี่ ปิดประตูก่อน เรียบร้อยไปเอามาแล้วนะปวดหัวกับไปรษณีย์ไทยเหลือเกินนี่มาดูนี่ อันเนี้ย มันคือกันดั้ม แต่คือไม่อยากจะบอกเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะซึ่งมีวันดีคืนดีอยากจะได้ตัวนี้ขึ้นมาหาไม่ได้ ทำยังไงปรากฏว่าเพื่อนที่ HONG KONG pre-order ไว้ครับผมเมืองไทยเนี่ยแล้วขายอยู่ประมาณ 15,000 16,000 13,000 อะไรไม่รู้อะแต่คือว่าอันนี้ pre-order ที่ HONG KONG
เท่าไหร่อ่ะ
หลักพันเอง
หลักพันเนี่ยครับ
แต่คือว่าเขาก็ส่งมาให้เพราะว่าเดี๋ยวเขา pre-order ใหม่ก็คือราคา 7,000 เองอะแต่อันนี้คือเหมือนมีความรู้สึกว่า เขาแบ่งมาให้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไป pre-order เอาใหม่นะฮะก็เลย ขอมาก่อนนะฮะนี่ส่งมาจาก HONG KONG นี่มาดูใกล้ๆเสร็จปุ๊บนี่เขาเขียนเลย ศุลกากรทอยเขาไปดู เลยนะโกหกไม่ได้เลยนะว่าราคาถูกราคาอะไรเนี่ยเขาจะเขียนเลยอันนี้ ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเขาจะเขียนมาเลยภาษี เท่านี้เลยเนี่ยโดนภาษีไป อันนี้ชื่ออย่าให้นี่ นะ แกะดีกว่า กล่องมันใหญ่เหลือเกิน แต่จริงๆแล้วมันหลวมๆอันนี้เป็นกล่องสำเร็จรูปเขาไง
อันนี้ถ้าราคาเมืองไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะหมื่น
อยากดูแล้ว 10,000 กว่าบาท
นี่สั่งพีเข้ามารวมค่าภาษีแล้วยังไม่ถึงหมื่นเลยปะ นิดๆอาจจะหมื่นนิดๆ
ไม่ถึงหรอก นี่ นี่
เอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่างแล้วค่อยยกขึ้นมา
เขียว นี่อันนี้เว้ย อ้าว
กล่องเปล่าครับผม
แต่ นี่ ม้าเขียวนี่ ตัวนี้นะอยากได้มากเลย Unicorn Gundam Final Battle Version นี่ Psycho Frame มันเป็นปกติไอตัวนั้นของเราเป็น Psycho Frame สีแดง นี่ครับตัวนี้มันต้องเอามายืนคู่กัน Psycho Frame สีเขียวนะเฟี้ยวเหลือเกินอันนี้มารีวิวให้ดูตัวนี้ความพิเศษของมันนี่มี3โล่เห็นป่ะ แน่เฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยวเอาตัวนี้มาก่อนที่จะได้ MGEX นะเน่เน่ นะ Unicorn Mode เนี่ยเห็นป่ะ Unicorn Mode Destroy Mode แน่เป็นสีเขียวมีโล่3อันเฟี้ยวเงาะไปเลยนี่เดี๋ยว ม้าแดงก็ยังไม่ได้ประกอบเลย แต่คือว่าคงจะประกอบธรรมดาไม่ได้ใส่ไฟเพราะว่ามัน ไฟมันโคตรแพงเลยบอกตรง
ไฟเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่ไฟ
5,000
5,000ซื้อมาขนาดนี้แล้วก็จัดเต็มไปดิ
โห ไม่ไหว
เดี๋ยวเรามาดูความไม่ไหวกันนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็มา แกเลยเหรอ
ให้ดูเฉยๆเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ประกอบ
อ๋อ
นี่ เป็นไงล่ะ
ตัวมันต้องใหญ่มากเลยนะ
ก็ตัวเท่ากับตัวนี้แหละ
เหรอ
ตัวเท่ากันเป็น perfect grade ประมาณนี้นะอันนี้มา
น้ำจิ้มให้ดู
น้ำจิ้ม พันท้ายนรสิงห์ มุกไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้ อ่ะวันนี้ก็ vlog โง่ๆไปแล้วกันยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้
รอกี่วันนะ
จริงๆมันมาถึงตั้งแต่ 3-4 วันที่ปะโอ้ยเกือบอาทิตย์แล้วมั้ง
แต่ไม่ไปเอา
คือเราให้มาส่งที่นี่เขานึกว่าเขาจะมาเก็บตังค์เหมือน UPS เงี้ยแต่ปรากฏว่าไปเห็นใน mailbox ก็เอาไปที่ไปรษณีย์ก็ไปโอ้โหหลายเรื่องเหลือเกินไปวันนี้หัวร้อนเลยอ่ะ
บ่นนะ
โห บ่นเป็นไงบ่นพนักงานมันจะร้องไห้นะ
บ่น จะร้องไห้พนักงานจะร้องไห้บ่นไปเนี่ยขับรถไปใช่ไหม ไม่ได้ขับด้วยหลับด้วย
ไม่ได้ขับ
แต่บ่นที่หาย อ่ะ โอเคครับหลายๆคนนะฮะที่กำลังรอคอยยูนิคอร์นตัวนี้นะครับเฮียจัดมาให้ดูแล้วนะฮะเดี๋ยวประกอบเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ติดตามกันดูนะจ๊ะ
แล้วประกอบถ้าเอาแบบจริงๆคือประกอบแบบต่อกันเลยม้าแดงกับม้าขาวแต่คืออยากประกอบอันนี้ก่อนม้าแดง
อยากประกอบเลยนะ
อยากประกอบอันนี้แล้วมีอันนี้อีกเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยววันหน้าค่อยรีวิว
ไอ้มีกั๊กด้วยมีกั๊กด้วยอ่ะถ้าใครอยากดูม้าแดงแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ เอาสัก
คนเขาก็บอกว่าม้าแดงนี่พูดจังเลยเมื่อไหร่เมื่อไหร่ขี้เกียจจริงๆ
เอานี่ไม่คือมันมาคู่แล้วไงมันมาคู่ตอนแรกมีตัวเดียวยังไม่มีแรงบันดาลใจตัวนี้แรงบันดาลใจน่าจะมาละนะใครอยากดูก็ขอสัก17ไลค์พอ 17 <laughs> ไลค์ก็ประกอบแล้วโอเค อ่ะไปลาท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
bye bye บุยบุย
โอเคครับสวัสดีครับ
จ้ะ